ภายในงานนะคะ ท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนผู้มีบุญบูชาพระรัตนตรัย และร่วมกันปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกาย วาจาใจให้ใสบริสุทธิ์ ก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรมรวงสัมพันธ์นะคะ เป็นประธานนำกล่าวถวาย ส่วนเจ้าภาพกล่าวคำถวายจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย คือกัลยาณมิตรชุติปภาฤทธิ์เต็ม จากนั้นค่ะ ผู้แทนคณะเจ้าภาพได้น้อมถวายปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้แจ้งข่าวบุญค่ะ ที่จะได้ร่วมสร้างบารมีกันต่อไปนะคะ ค่ะ ส่วนช่วงบ่ายนะคะ ทุกท่านก็ได้ร่วมกันสวดสรรเสริญคุณของพระธรรมกาย และสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ถวายเป็นพุทธบูชาค่ะ พร้อมทั้งอธิษฐานจิตจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย และแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย และในโอกาสนี้ค่ะ ท่านประธานสงฆ์ท่านก็ได้เมตตาให้โอวาทอันทรงคุณค่าในการสร้างบารมีนะคะ ซึ่งบรรยากาศงานบุญในครั้งนี้ค่ะ สาธุชนทุกท่านก็ต่างปลื้มปิติเบิกบานในบุญเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ ก็ขอกราบอนุโมทนาบุญนะคะ กับคณะกัลยาณมิตรที่วัดพระธรรมกายเทนเนสซี ประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยนะคะ สาธุค่ะ